สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะวันนี้เราอยู่กันใน list เร็วๆอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น patch โอ ที เอ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง ซึ่ง patch นี้น่าสนใจมาก มีการปรับการ์ดเยอะมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันเลย วันหยุดของบริษัทนะตรงกันกับ โอ ที ครั้งต่อไปของเดือนพฤศจิกายน การอัปเดตในสัปดาห์นี้จึงมีความพิเศษเล็กน้อยครับ แทนที่จะอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราวางแผนที่จะเบรกสมดุล และทำให้ โอ ที เอ ในสัปดาห์นี้ใหญ่กว่าปกติ เป้าหมายของเราคือการดึง deck อันดับต้นๆ บาง deck ลงมา และทำการปรับเปลี่ยนที่น่าสนใจบางอย่าง ที่จะทำให้พวกคุณเนี่ยรู้สึกว่าสนุกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า รวมถึงการปรับครั้งใหญ่ของตัวร้ายที่ชอบดีดนิ้วด้วยครับผม ก็น่าสนใจนะเกิดมาแบบนี้ครับผมมาลุยกันที่ใบแรกเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจี การตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ ไลน์แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุด ใบแรกนะครับก็คือ Agent Venom จากเดิมเนี่ยเป็นการ์ด สอง Energy สี่ Power เปิดตัวการ์ดทุกใบใน deck ของคุณจะมีพลังต่อสู้เท่ากับ สี่ ตอนนี้ก็โดน nerf เรียบร้อยผมกลายเป็นการ์ด สอง Energy ห้า Power กับความสามารถเปิดตัวการ์ดทุกใบใน deck ของคุณจะมีพลังต่อสู้เท่ากับ สาม ครับ เป้าหมาย gameplay ของ Agent Venom เนี่ยคือการช่วยเหลือ deck ที่น่าสนใจหลายประเภท ในทางหลักการแล้ว เขาจะช่วยการ์ดบางใบที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเล่นได้มีที่ยืนมากขึ้น แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เพราะพลังต่อสู้สี่หน่วยนั้นสูงพอที่จะเป็นข้อได้เปรียบ หรืออย่างน้อยเนี่ยก็ไม่เสียเปรียบสำหรับการ์ดเก่งๆหลายใบที่มีอยู่ตอนนี้ครับ และเราได้เห็นกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งของ Agent Venom หลากหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ที่จริงเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร ยกเว้นแต่ว่าพอจบซีซั่นแล้ว deck เหล่านี้กลับมีเปอร์เซ็นต์การเล่นใน meta เกมเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นกระแสหลักในขณะที่ deck เราหวังเนี่ยที่ deck ที่เราหวังนะฮะจะเกิดขึ้นนั้นแทบไม่เห็นในการแข่งขันเลยครับ เพื่อแก้ไขให้เข้าใกล้เป้าหมายเดิมเนี่ยเราจึงการลดพลังต่อสู้ของ Agent Venom ลงครับผมให้เพื่อจำกัดจำนวนการ์ดที่มันสามารถสร้าง Impact เชิงบวกได้ เราคาดว่าการปรับนี้เนี่ยจะทำให้การสร้าง deck เกิดข้อจำกัดมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เราจึงชดเชยด้วยพลังดิบของ Agent Venom เล็กน้อยนั่นเอง ผมมองว่า Agent Venom ก็เป็นการ์ดที่เก่งมากๆมาอย่างยาวนานนะ ตั้งแต่ออกเลยทำให้ทุกใบเป็นสี่คือแรงจัดๆลดเหลือสามก็คงเบาลง เบาลงแหละมันเบาลงแน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำให้ Agent Venom เบาลงแค่ไหนนะฮะก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะเบาลงแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้มันมีใบที่เป็นปัญหามากกว่า Agent Venom นะสำหรับผมนะครับใบที่ผมคิดว่าเป็นปัญหามากกว่าก็คือไอ้แพ็กเกจต่อไปนี่แหละก็คือ Surtur นั่นเองครับผม จากเดิมเนี่ยเป็นการ์ดสาม Energy ห้า Power ครับผมก็จะกลายเป็นการ์ดสี่ Power แล้วนะ โดย Surtur เนี่ยเขาบอกว่าการพัฒนาภายในของ Surtur ส่วนใหญ่นั้นเกี่ยวข้องกับ deck Skaar ครับที่ใช้การ์ดที่มีพลังต่อสู้สิบหน่วยขึ้นไปและมันทำผลงานได้ไม่ดีนักเราต้องการให้ Surtur เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีพอที่จะผลักดันให้ deck นี้แข่งขันได้และปรับเพื่อเป็นไปตามเป้าหมายนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยในสัปดาห์ต่อมาหลังจากที่เราสรุปการ์ดใบนี้แล้วก่อนที่จะปล่อยการ์ดเข้าเกมเราก็พบว่า deck นี้เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยตัวมันเอง เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวและอาจจะบ่อยกว่าที่คุณรู้ด้วยซ้ำครับ การประสานงานสภาพแวดล้อมการทดสอบภายในที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยควบคู่ไปกับการอัปเดตสมดุล โอ ที เอ เพื่อคาดการผลลัพธ์ของทั้งสองอย่างไปพร้อมกันเป็นความท้าทายหลักที่เราเผชิญอย่างไรก็ตามในกรณีนี้สิ่งที่ทำให้อัตราการเล่นของ Surtur พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วจนเกินเกณฑ์ความสมดุลของ META ที่เราตั้งไว้เนี่ยแทบจะในทันทีเลยนะฮะ เราจึงทำให้การปรับแต่งเล็กน้อยครับผมเพื่อปรับสมดุลและเพื่อให้แน่ใจว่า Season Pass จะช่วยเสริม deck ที่สนุกสนานในการแข่งขันได้โดยไม่ กลบกลยุทธ์ที่สนุกสนานอื่นๆนะฮะ ก็จริงผมมองว่า Surtur เนี่ยมาปุ๊บมันเก่งปั๊บเลย ค่อนข้างโกงเลยด้วยครับ Surtur นะผมเลยแบบไม่ชอบเท่าไหร่ที่มันเก่งขนาดนี้โดน nerf แบบไวมากโดนจีใน โอ ที เอ นี้เลยครับไม่ถึงเดือนนะโดนซะแล้ว แต่ไม่แปลกใจโดนก็ได้ก็ดีครับมันเก่งมากจริง Surtur โดนซะโดนซะไปต่อมาครับผมก็ไปอยู่ด้วยกันเลยครับผมสำหรับ Skaar นะจากเดิมเนี่ยเป็นการ์ดหกยี่สิบเอ็ด power ใช้ใช้จี้ลดลงสองหน่วยต่อตามพลังต่อสู้สิบหน่วยขึ้นไปเนาะก็โดน nerf มาหนึ่งครับเหมือน Surtur เลยเป็นหกจี้สิบ power แล้วครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ Skaar เนี่ยดูน่ากลัวเป็นบางครั้งในการทดสอบภายในแต่แทบจะไม่สร้างผลกระทบอะไรใน META เกมจริงอย่างไรก็ตามก่อนที่ Surtur จะเปิดตัวเนี่ย Skaar ยังห่างไกลจากการเป็นการ์ดที่ดีที่สุดใน deck นั้นและการแข่งขันระหว่างทั้งคู่เนี่ยยังคงสูสีกันอยู่ตอนนี้การลดพลังต่อสู้ลงเล็กน้อยเนี่ยจะส่งผลให้การจั่วที่แข็งแกร่งที่สุดบางส่วนอ่อนแอลงเช่นกัน ก็โดน nerf มาหนึ่งนะสำหรับ Skaar ครับ คิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรมากไหมเพราะว่า Skaar เนี่ยจริงมันจะเก่งก็ต่อเมื่อเราได้เล่นแบบ Surtur แล้วก็สิบ turn สี่ สิบ turn ห้าอะไรอย่างนี้ Surtur โตขึ้นสิบปุ๊บ Skaar turn หกไล่ศูนย์แล้วเก่งมากเก่งจัดๆโดนหนึ่ง power มาผมว่าแทบไม่มีผลเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายถ้าเราเล่น Skaar มันก็แทบจะชนะได้เลยแหละถ้าบอร์ดเราแข็งขนาดนั้นนะ ก็คิดว่า deck Surtur คงเบาลงแล้วแหละเพราะว่าโดน nerf ทั้งสองส่วนถ้าทั้ง Skaar ทั้ง Surtur นะครับก็ใบถัดมาครับผมเป็นทางด้านของ Silver Sable นะฮะจากเดิมเนี่ยเป็นการ์ดหนึ่ง จี้ หนึ่ง power เปิดตัวขโมยสอง power จากการ์ดใบบนสุดของ deck ฝ่ายตรงข้ามก็เรียบร้อยโดน nerf จากหนึ่ง จี้ หนึ่ง power เหลือหนึ่ง จี้ ศูนย์ power ครับผม ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย Silver Sable เนี่ยกลายเป็นการ์ดหนึ่งใบหนึ่ง Energy เนี่ยที่โดดเด่นมากที่สุดในเกมครับ เป้าหมายของเราคือ Good Card หมายถึงการ์ดที่อยู่ได้แท็ก deck นะฮะ แต่เราไม่ต้องการให้มันเนี่ยเข้าไปแย่งที่การ์ดหนึ่งจี้ใบอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Silver Sable เนี่ยเป็นอยู่ตอนนี้ฮะ deck Silver Sable ที่ได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือ Bounce เราเลยตัดสินใจเลือกแนวทางนี้แทนจากการปรับเป็น หนึ่ง สอง และขโมยพลังต่อสู้ หนึ่ง หน่วยนะ ก็ เป็นการ nerf ที่ดูดีนะ เพราะว่าอย่างที่เขาบอกมาว่าถ้าเราเอาไปเล่นกับเบลเนี่ยเบลอยากจะเปิดตัวบ่อยๆ และการเปิดตัวต้องเก่งพอที่จะเหมาะกับเล่นเบล ซึ่งการที่ไม่ nerf ความสามารถเปิดตัวแต่ไม่ nerf power ดิบเองเนี่ยก็ทำให้ Silver Sable ไม่ได้อ่อนจนเกินไปในการอยู่กับ deck เบลครับทำให้ Silver Sable น่าจะยังเล่นได้อยู่เล่นได้ดีเหมือนเดิมฮะถ้าเล่นกับเบลเนาะแต่เล่นกับ deck อื่นก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะฮะและต่อมาเลยผม tech card สุดเก่งครับ Shadow King ครับผมโดน nerf อีกแล้วอ่ะเพิ่ง buff มาแท้ๆจากเดิมครับผมเป็นการ์ด สอง จี้ สาม power ห้า reset พลังต่อสู้ใช่ไหมก็กลายเป็น สอง จี้ สอง power เหมือนเดิม เราได้ทำการปรับเปลี่ยนนี้ให้กับ Shadow King ใน โอ ที ครั้งก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่า deck ไหนเนี่ยก็สามารถติดการ์ดใบนี้เป็นการ์ดแก้ทางได้ ซึ่งตอนนั้นเราพิจารณาจากความแข็งแกร่งของ Agent Venom และการมาถึงของเทอร์เทอร์และทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี อันที่จริงแล้วเนี่ยอัตราชนะจริงของ Shadow King เนี่ยได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับเมื่ออัตราการเล่นเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากการที่เราปรับในวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าคงไม่จำเป็นที่ต้องรักษา Shadow King ไว้ในอัตราที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยอีกแล้วฮะการทำแบบนั้นเนี่ยอาจส่งผลลบกับกลยุทธ์อื่นๆฮะดังนั้นเราจึงตัดสินใจปรับเปลี่ยนกลับเป็นแบบเดิม ก็เข้า nerf เพราะว่า Agent Venom กับซาคาจะเก่งเกินไป ซึ่ง patch นี้เขาก็ nerf ไอ้สองใบนั้นมาแล้ว เขาก็เลย nerf Shadow King มาตามนะ ไม่งั้น Shadow King ก็จะเก่งเกินไปเหมือนกัน ก็ดีแล้วแหละ เพราะว่าถึงโอ win rate ของ Shadow King จะไม่เยอะ แต่ว่ามันก็เป็น tech card อะมันก็ใส่ได้แทบทุก deck อยู่ดีนะ nerf มาเหลือสามเป็นจากสามมาสองก็ช่วยได้นะฮะ ไม่ให้เก่งเกินไป มาถึงการ์ดใบถัดไปครับผมก็คือ Black Widow นั่นเอง จากเดิมเนี่ยเป็นการ์ดสาม Energy สาม Power กับความสามารถเปิดตัว เพิ่มการ์ด Widow Bite หนึ่งใบขึ้นมือฝ่ายตรงข้าม ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย กลายเป็นการ์ดสาม Energy สี่ Power กับความสามารถเปิดใช้งานฮะ เพิ่มการ์ด Widow Bite หนึ่งใบขึ้นมือฝ่ายตรงข้ามฮะ เปลี่ยนตรงเปิดตัวไปเปิดใช้งานนะ อันนี้สำคัญมาก อันที่จริงเนี่ยเราคิดที่จะทำการปรับนี้กับ Black Widow ตั้งแต่ตอนที่เราเปิดตัวความสามารถเปิดใช้งานแล้วฮะ เนื่องจากเราเห็นปัญหาอย่างหนึ่งของ Black Widow นะฮะก็คือตอนที่เธอเป็นการ์ดสอง Energy ความเก่งของเธอคือการย้อนกลับขึ้นมือแล้วเล่นซ้ำ แม้ว่าความสามารถนั้นเนี่ยเปิดใช้งานเนี่ยจะแก้ปัญหาเบลนี้ได้ แต่ Black Widow สอง Energy ก็ยังเก่งเกินกว่าที่เราต้องการสำหรับเอฟเฟกต์นี้ และเวอร์ชันสาม Energy เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อดีมากนักเวลานั้นเวลานั้นนะฮะ หลังจากนั้นมาเนี่ยเราได้เห็น deck ที่จับคู่กับ Grandmaster แล้วก็ Mystery Black Widow เพื่อปั๊ม Widow Bite จำนวนมาก กลายเป็นกระแสหลักในเกม เราไม่ต้องการปล่อย deck ให้ deck นั้นเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่มีอยู่เรื่อยๆ การปรับให้เป็นเปิดใช้งานนี้ จะช่วยให้เราปรับปรุงอัตราของ Black Widow ได้ดีขึ้นเล็กน้อย ว่าประมาณว่าถ้ายังเป็นเปิดตัวอยู่เนี่ยเขากลัวที่จะเล่นกับ Grandmaster แล้วก็ Mystery จนแบบ Widow White มันขึ้นมือเยอะเกินและมันไม่สนุก ก็เลยเปลี่ยนเป็นเปิดใช้งานซะ ก็ไม่รู้ว่าดีขึ้นไหมหรือว่าแย่ลงไหมฮะก็ต้องลองใช้จริงกันนะ แต่ผมคิดว่าอาจจะแย่ลงมั้งต้องรอดูแล้วกันนะ อันนี้ใบต่อมาครับผมก็คือลูกพี่เบิ้ม Destroyer ของเราครับผม จากเดิมเนี่ยเป็นการ์ด หก Energy สิบสี่ Power มากับความสามารถเปิดตัวทำลายการ์ดของคุณในพื้นที่อื่นๆ ตอนนี้ก็ buff มาแล้วฮะกลับเหมือนเดิม กลายเป็นการ์ด หก Energy สิบหก Power แล้วฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราประเมินผลกระทบของการปรับเอฟเฟกต์เปิดตัวของการ์ดใบนี้ผิดไป เพราะว่ามันเพิ่มความแข็งแกร่งน้อยกว่าที่คาดไว้ใน meta เกมของผู้ต่ำๆครับ เราทราบดีว่าการปรับนี้เนี่ยทำให้ Destroyer อ่อนแอลงเล็กน้อยเมื่อเล่นกับ Nimrod แต่เรากำลังพยายามครับสร้างสมดุลเรื่องการใช้ Destroyer ในหลาย ๆ deck และ meta เกมและเกมแข่งขันระดับสูง ก็มีตัวเลือกมากมายในเรื่องนี้นะฮะ เราตัดสินใจครับผมที่จะคงเอฟเฟกต์นี้ปรับไปครั้งที่แล้วไว้ก่อน แล้วก็ลอง buff พลังต่อสู้อีกหน่อย เพื่อให้ Destroyer เนี่ยสามารถแข่งกับการ์ด หก Energy ใบอื่นๆได้นะ ก็คิดว่าช่วยได้เยอะ สอง power ตรงนี้ช่วยได้เยอะมากๆใน deck ที่ต้องการทำลาย Destroyer นะฮะ เผื่อ Destroyer เนี่ยเผื่อเผื่ออาจจะไปอยู่ deck อื่นได้ ไม่รู้รอดูกันแล้วกันว่า สิบหก power ตรงนี้จะทำให้ Destroyer กลับสู่ meta ได้เยอะแค่ไหนนะฮะใบถัดมาครับผมคือ Valentina ครับ จากเดิมเนี่ยเป็นการ์ด สอง Energy สาม Power เปิดตัวสุ่มเพิ่มการ์ด หนึ่ง ใบที่ใช้ หก Energy ขึ้นมือคุณ และการ์ดใบนั้นเนี่ยจะใช้ Energy ลดลง สอง หน่วย ลบ สาม Power กลายเป็นครับจากลบ สาม Power เป็นลบ สอง Power นะ ก็เหมือน buff มา หนึ่ง Power แหละสำหรับ Valentina นะสำหรับการ์ดพิเศษแต่ Valentina เหมือนเดิม เราทำการปรับปรุงการ์ด หก Energy ที่ Valentina สร้างขึ้นมาเล็กน้อย โดยการลดปริมาณพลังต่อสู้ที่ถูกนำออกจากการ์ดที่สร้างขึ้นครับ Valentina เนี่ยเป็นการ์ดที่มีความเสี่ยงในการเล่น แต่ก็เป็นการ์ดที่สนุกมากสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการปรับตัวตามสถานการณ์ เราต้องการจัดวางการ์ดเหล่านี้ให้เก่งมากพอที่จะใช้งานได้ ก็ ต้องโหพูดยากอะ Valentina ใน meta ก็ไม่ได้ใช้เยอะ ไม่รู้ว่า buff หนึ่ง power ตรงนี้จะช่วยได้มากแค่ไหนด้วย เพราะว่าใบที่เล่นมา ก็ไม่ได้จะใช่ว่าเล่นได้ทุกตาใช่ไหม รอดูแล้วกัน ใครชอบ Valentina ใครเล่นบ่อยๆก็คอมเมนต์ไว้ได้ว่าช่วยแค่ไหนนะฮะ แล้วก็มาลุยกันต่อที่ Winter Soldier เลยครับ ก็คือ Bucky Barnes นั่นแหละ ก็ปรับจาก สองหก เป็น สองเจ็ด นะฮะ ก็คือถ้า Winter Soldier ถูกทำลาย Bucky Barnes Bucky Barnes ต้องพูดว่า Bucky Barnes Bucky Barnes ถูกทำลายก็จะเป็น สองเจ็ด ออกมาแทนครับ Bucky Barnes เป็นการ์ดที่สนุกใน meta เกมของผู้แรกๆ และยังมี variant ที่น่าสนใจเป็นพิเศษด้วย ในช่วงหลังมานี้เนี่ยการ์ดใบนี้ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหาที่ยืนในกลยุทธ์ทำลายที่มีการแข่งขันสูงที่สุด ดังนั้นเนี่ยเราจึงเพิ่มพลังต่อสู้ให้เล็กน้อยให้กับตัวตนด้านมืดของการ์ดใบนี้ฮะเพื่อเป็นรางวัลแก่ผู้ที่ทำลาย Bucky Barnes ได้สำเร็จ ต้องยอมรับเลยว่าเราตื่นเต้นมากกับตัวอย่างใหม่ของ Thunderbolt นะฮะ ก็เอาจริงก็หนึ่ง power สอง หกเป็นสอง เจ็ด ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากแค่ไหน แต่ว่า drop สองที่ถูกทำลายเด่นๆก็จะมีทางด้านของวูล์ฟเวอรีนเนาะ ก็ต้องมาดูว่าเก่งกว่าวูล์ฟเวอรีนหรือยังนะฮะ ต้องลองใช้ต้องลองใช้ใบถัดมาครับผมก็คือเจสสิก้าโจนนะผมจากเดิมเนี่ยการ์ด สี่ จี ห้า power เปิดตัวหากคุณไม่ลงการ์ดที่พื้นที่นี้ใน turn หน้าจะบวกสี่ power ใช่ไหมก็ buff มาครับผมเป็นบวกห้า power เรียบร้อย เจสสิก้าโจนเนี่ยเป็นการ์ด pool เริ่มต้นที่เข้าใจง่ายและสนุกที่เรายินดีจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเธออีกเล็กน้อยครับ อาจจะดูแปลกที่เรา buff การ์ดสี่ Energy อีกหนึ่งใบให้เป็น สิบ power นะฮะ ซึ่งอยู่ในระยะของเซอร์เทอร์แต่เจสสิก้าเนี่ยจะไม่ trigger โบนัสของเซอร์เทอร์นะฮะเพราะว่าไม่ได้ลงมา สิบ เลย แล้วก็คงไม่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสาขามากไปจนแทนที่ตัวเลือกอื่นๆด้วยที่มีอยู่แล้วนะ เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด เราขอตอบไว้ก่อนเลยว่าไม่ชางชีไม่ได้ทำให้การมีพลังต่อสู้ เก้า หน่วย ดีกว่า สิบ หน่วย จริงอยู่ที่ความแตกต่างของ win rate ระหว่าง เก้า กับ สิบ นั้นอาจจะน้อยกว่า สิบ กับ สิบเอ็ด แต่การที่พลังต่อสู้เพิ่มยังไงก็เป็นการปรับปรุงที่ดีขึ้นในทุกกรณีที่เราวัดได้ฮะ ก็เป็นการ์ด pool ต้นๆนะที่ค่อนข้างโดดเด่น ถ้าตอนนี้มี deck Lockdown อยู่เจสสิก้าโจนก็ไม่น่าได้ buff buff แต่ว่า deck Lockdown ก็ไม่อยู่แล้ว ก็ buff เจสสิก้าโจนมาก็ดีฮะ ผู้เล่นใหม่จะได้มีของแรงๆเล่นบ้าง เขาก็บอกไว้ว่าการที่ปรับจาก เก้าเป็น สิบ เนี่ยไม่ได้ช่วยให้มันแย่ลงนะ ต่อต่อให้ชางชีจะเตะได้ก็ตาม ยังไงมากกว่า เก้า ก็ดีกว่าอยู่แล้วฮะ ถัดมาครับผมก็คือฮัมดอลนั่นเอง จากเดิมเป็นการ์ด หก จี้ เก้า power นะ เปิดตัวย้ายการ์ดใบอื่นๆไปทางซ้าย ก็ buff มาเป็น หก จี้ สิบ power เรียบร้อยฮัมดาวเนี่ยก็ได้รับการเพิ่มพลังต่อสู้ให้เป็น สิบ หน่วยเช่นกันฮัมดาวเป็นการ์ดที่น่าตื่นเต้น และเป็นเสาหลักของยุค Big Mover ฮะ และนั่นนะทำให้เขาเนี่ยเป็นตัวเลือกในอุดมคติที่เราจะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอีกเล็กน้อย ก็ในปัจจุบัน deck Move แทบจะไม่ใส่ฮัมดาวแล้วก็ไม่ได้ฮัมดาวเลยเนาะ เพราะว่ามีการ์ด move เยอะมากทั้งมาดามเว็บมาใหม่ใช่ไหมโกสไปเดอร์ที่เก่งอยู่แล้วอะไรแบบนี้ ก็ buff ฮัมดาวมาเผื่อจะมีคนใช้บ้าง เพราะว่าฮัมดาวมันค่อนข้างใช้ยาก เป็นเพปิดที่หก Energy เลยนะฮะ ก็รอดูแล้วกันว่า buff มาหนึ่ง power จะน่าใช้มากขึ้นไหม ต่อมาครับผมก็จะเป็นคริสตัลนะครับ จากการ์ด สาม จี้ สาม power เปิดตัวทั้งสองฝ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ buff มาเป็น สาม จี้ สี่ power คริสตัลเนี่ยเป็นการ์ดที่มีสถิติต่ำมาระยะหนึ่งแล้วครับ อย่างไรก็ตามเราอยากให้ผู้เล่นเนี่ยมีการ์ดธรรมดาบางใบที่มีเอฟเฟกต์ปริศนาในอัตราที่ต่ำ ดังนั้นเราจึงไม่สนใจที่จะ rework การ์ดใบนี้อีกนะ โอ้โห เราจำเป็นต้องระมัดระวังเรื่องการจั่วการ์ดเสมอ เพราะมันสามารถขจัดความแปรปรวนออกจากเกมมากเกินไป จนทำให้เล่นง่ายและขาดความสนุก และแต่การเพิ่มพลังต่อสู้ให้คริสตัลเนี่ยหนึ่งหน่วยก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะฮะ ก็ประมาณว่าเขาไม่อยากจะปรับความสามารถคริสตัลแล้วนะ เพราะว่านั่นแหละอยากให้มันมีคนเล่นน้อยๆเหมือนเดิมนะ แล้วก็การที่มีการที่เกี่ยวข้องกับการจั่วเนี่ยมันทำให้เกมแบบ เล่นง่ายไปเหมือนอเมริกาชาเวสสมัยก่อนที่หกยี่เก้า power ขึ้นเดือนหกใช่ไหม นั่นแหละฮะเขาก็เลย buff คริสตัลสักหน่อยเผื่อคนจะเล่นเยอะขึ้นนิดนึงอะไรงี้ก็รอดูแล้วกันว่าน่าใช้ไหมสองใบสุดท้ายนะผมแผ่นนี้โอ้โห buff buff nerf เยอะมากเหนื่อยจัดใบนี้ผมคืออากาธาฮาร์เนสแต่เขาเขียนว่าปรับเฉพาะข้อความนะฮะ จากเดิมเนี่ยข้อความเดิมเขียนว่าอากาธาอยู่ในมือตอนเริ่มเกมเสมอเธอจะลงการ์ดแทนคุณใน turn เลขคู่ก็เปลี่ยนใหม่นิดนึงเป็นเมื่อเริ่มเกมเนี่ยจะจั่วอากาธาขึ้นมือเธอจะควบคุมการ์ดของคุณใน turn เลขคู่บอกว่านี่ไม่ใช่การเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงานของอากาธาเราแค่อัปเดตข้อความบนการ์ดเพื่อเพิ่มความชัดเจนเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นว่าอากาธาไม่ได้ทำงานแบบ Quicksilver และอากาธาย้ายหรือเปิดใช้งานการ์ดของคุณได้ทีแรกเนี่ยเราเองก็ไม่แน่ใจว่าจะเก็บเอฟเฟกต์ใน turn เลขคู่ของอากาธาไว้ดีไหมหลังจากที่ซีรีส์อากาธา All Along เนี่ยจบลงอย่างที่เราบอกไว้ในตอนนั้นฮะการปรับนี้เนี่ยมีขึ้นเพื่อฉลองให้กับอากาธา การมาของซีรีส์นะแต่ผลปรากฏว่ามันช่วยให้การ์ดใบนี้เนี่ยสนุกขึ้นและก็มีประโยชน์กับผู้เล่นมากขึ้นด้วยวันนี้เราจึงตัดสินใจที่จะปล่อยให้เอฟเฟกต์นี้เป็นแบบนี้ต่อไปก็แค่แก้เทคนิดหน่อยแต่การทำงานยังเหมือนเดิมสำหรับอากาธาครับ แต่ว่ามาถัดมาครับผมก็คือลูกพี่ธานอสจากเดิมเนี่ยเป็นการ์ดหกจี้สิบ power อยู่ในมือตอนเริ่มต้นและสลับ Infinity Stone นะทั้งหกเม็ดเข้า deck คุณก็เปลี่ยนเทคใหม่เป็นว่าเมื่อเริ่มเกมเนี่ยจะจั่วธานอสขึ้นมือและสับมณี Infinity ทั้งหกเข้า deck คุณครับผม นี่เป็นการเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงานนะหลังจากนี้เนี่ยธานอสจะไม่ได้อยู่ในมือเริ่มต้นของผู้เล่นอีกแต่จะกลายเป็นการ์ดพิเศษแทนเหมือนกับอากาธาเราพิจารณาว่าพิจารณาที่จะลบการจั่วการ์ดออกจากอัญมณีหนึ่งใบเพื่อลดความแข็งแกร่งของการปรับนี้ลงเล็กน้อยแต่การทดสอบภายในของเราฮะไม่ได้ชี้ชัดว่าเราจำเป็นต้องทำแบบนั้นฉะนั้นเนี่ยเราจึงปล่อยให้เกมจริงเป็นตัวตัดสินแทนอันที่จริงเรามีแผนที่จะ buff มณี สองสาม ใบที่เรากำลังทดสอบกันภายในนะฮะแต่เนื่องจาก การเราจะข้าม โอ ที ครั้งถัดไปและ deck ธานอสในเกมจริงก็อาจจะเก่งกว่าที่เราทดสอบภายในจึงเป็นการดีที่สุดที่เราจะไม่ปรับเปลี่ยนธานอสมากจนเกินไปในตอนนี้เราจะรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยปรับสิ่งที่จำเป็นภายหลัง ก็คิดว่าน่าเล่นขึ้นนิดนึง มั้ง ต้องลองลองเล่นดูแล้วกันว่ามันต่างจากเดิมยังไงฮะเพราะว่าเราจะจั่วธานอสขึ้นมือไงเมื่อเริ่มเกมใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องลองใช้จริงนะว่าจะช่วยให้เราเล่นธานอสได้ลื่นไหลแค่ไหน ก็ประมาณนี้ครับแบบนี้ปรับเยอะมากเหนื่อยจัดๆโอเคสุดท้ายนี้ใครที่ชอบเห็นว่ามีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วก็คิดเห็นยังไงกับแผนนี้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะวันนี้ผมHasaWaขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ